ครับขอบพระคุณมาก ที่มาร่วมทุกคนนะครับคณาจารย์บุคลากรของข้างพระบิดาขอบคุณมากครับ
ครับเราจะควรจะมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ท่านคณบดี
เรื่องความเห็นต่อร่างกฎหมายนิรโทษกรรม ตามที่สภาผู้แทนราษฎร ได้มีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม แก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมือง การแสดงออกทางการเมืองของประชาชนพศ จุดจุดจุดในวาระที่สามจนก่อให้เกิดกระแสการคัดค้านจากทุกภาคส่วนในสังคมอย่างกว้างขวางนั้น มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เห็นว่าร่างกฎหมายฉบับดังกล่าว มีปัญหาในทางกฎหมายดังนี้ ร่างกฎหมายดังกล่าวมีความไม่ชอบธรรมในหลายประการ ทั้งในด้านกระบวนการนิติบัญญัติที่ไม่เป็นไปตามหลักการทั่วไปของการร่างกฎหมายในระบบรัฐสภา และมีลักษณะรวบรัดและเร่งรีบโดยไม่เปิดโอกาสให้สังคมได้มีโอกาสรับทราบและแสดงความคิดเห็นรวมถึงความชอบธรรมในด้านเนื้อหาสาระ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของร่างกฎหมายฉบับนี้ โดยประเด็นสำคัญคือไม่เป็นไปตามหลักการของร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรได้รับหลักการไว้ในวาระที่หนึ่ง คือการนิรโทษกรรมให้แก่ประชาชนผู้เข้าร่วมการชุมนุมทางการเมืองหรือแสดงออกทางการเมือง และได้กระทำความผิดเนื่องจากเหตุการณ์ดังกล่าวแต่ได้ขยายความรวมไปถึงแกนนำในการชุมนุม รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการสลายการชุมนุม จงเป็นเหตุให้เกิดความสูญเสียแก่ชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งบุคคลกลุ่มดังกล่าว ควรต้องรับผิดชอบพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนตามกระบวนการยุติธรรมเพื่อเป็นบรรทัดฐานของสังคมไทยต่อไป ร่างกฎหมายฉบับนี้ ยังได้ขยายความรวมไปถึง การนิรโทษกรรมให้แก่บุคคล ผู้ถูกกล่าวหาว่า กระทำผิดฐานทุจริตและประพฤติมิชอบ โดยคณะบุคคลหรือองค์กร ที่จัดตั้งขึ้นภายหลังการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งไม่มีเหตุผลสนับสนุน ว่าเกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมทางการเมืองหรือแสดงออกทางการเมืองของประชาชนแต่อย่างใด และการนิรโทษกรรม ให้แก่บุคคลกลุ่มดังกล่าว จะเป็นเหตุให้ความขัดแย้งที่ดำรงอยู่ในสังคมไทย ขยายตัวรุนแรงยิ่งขึ้น อีกทั้งร่างกฎหมายนี้ ยังมีปัญหา ในด้านความชัดเจนแน่นอนของกฎหมาย โดยก่อให้เกิด การตีความที่ครอบคลุม ถึงกรณีเกี่ยวข้องกับความขัดแย้ง ในเหตุการณ์เกี่ยวกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งอาจสร้างความอยุติธรรมและเป็นปัจจัยให้สถานการณ์ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ขอคัดค้าน ร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว และขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภารัฐสภา รัฐบาล และพรรคการเมืองต่างๆ ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยคำนึงถึงเจตนารมณ์แท้จริงของพระราชบัญญัติดังกล่าว โดยคำนึงถึงการรักษา หลักนิติธรรมและการสร้างความยุติธรรมให้แก่ประชาชน โดยคำนึงถึงการรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนในสังคม เพื่อสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไปใช้โย ใช้โยใช้โย ครับ ขอขอเชิญพวกเราร้องเพลงเขตรั้วสีบัวนะสีสีบัวสีบัว
สมิลา
แน่แน่
ขอหงเช่นกัน ร่วมจิตสัมพันธ์รักร่วมพระบิดร รักร่วมใจเหมือนสิ่งขอไว้กายอยู่อา ปฏิญาณรัก ไทย ให้สม นามา
ขอบคุณพวกเราทุกคน
ครับผมก็ นะครับและประชาชนนะครับไม่